สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ มาชม STB-1 นะครับ ส่งมาโดยน้องน็อตนะฮะ น้องน็อตมาเล่น STB-1 รถกลางญี่ปุ่นนะเป็นรถที่ meta เหมือนกันนะครับ อยู่ใน map ทรุนด้าครับ เกิดทางฝั่งใต้นะครับ แล้วก็ออกมาทางขวาเล่นทางตะวันออก มาเล่นบนเนินครับ มีจอนข้างละหนึ่งคันอยู่ในห้อง tier สิบล้วนๆนะฮะ ขึ้นมาแปะด้านบนครับ รอยิงคนที่วิ่งผ่าน และคันแรกที่เจอก็คือนี่ครับ Object สี่สามศูนย์ ครับ วิ่งผ่านๆไปโดนไปหนึ่งนัดครับ แล้วก็น้องน็อตตามขึ้นไปครับ แล้วก็ยิง อะไรเอ่ย Object สองเจ็ดเจ็ด นะ เขาบล็อกได้แล้วเขายิงสวนก็ไม่โดนเหมือนกัน แล้วก็มาเจอกับนี่ครับ โอ้โห นัดเดียวอยู่ครับ Object สี่สามศูนย์ ครับ โดนเข้าไป หนึ่งพันหกสิบสอง เลยนะฮะ นัดเดียวรางแตกครับ หัวบินแล้วก็เล็ง หกสิบ ที พี นัดนี้เงียบครับ ขยับอยู่ด้านบนครับ จอนยังไม่เล็งครับ น้องน็อตขยับขึ้นไปอีกครับ เห็นตัวของ หกสิบ ที พี แล้วเขายิงพลาดครับ เน้นๆไปที่นั่นแหละฮะ สามร้อยแปด ครับ เข้าหัวแท็กเข้าไปครับ โหลดเร็วมากครับ อีกสักนัดหนึ่ง ย้ำหัวแท็กอีกข้างหนึ่งครับ ได้มา สามร้อยสาม เขายิงเข้ามาแล้วฮะ แต่ว่า อ๋อ เป็น Object สองเจ็ดเจ็ด ยิงเข้ามานะ ได้แค่แทร็กเหลืองๆนะครับ ด้านนี้ครับ เจาะหัวครับ ปีนขึ้นมาเจาะหัวได้อยู่ครับ คราวนี้ก็รัวฮะ สแปมได้สบายครับ อีกสักนัดหนึ่งเข้าที่ช่องของผู้การนะ บล็อกได้ด้วย เล็งดีๆ เอาที่ตัวครับ เห็นเห็น อืม ระบบกลไกไฮดรอลิกมันทำงานช้านะ มันจะกดลงไปช้านิดนึง ต้องรอนิดนึงนะฮะ ปีนขึ้นมา กดลงไปเล่นได้ อ้าว มีเมาส์ยังอยู่ครับ เมาส์ครับ เพจหน้าครับ เข้าไป สี่ร้อยหนึ่ง ครับ อีกสักนัดหนึ่ง แหม นัดนี้สแนปไม่โดนนะฮะ ไม่ ไม่เข้าเพจหน้านะ เขาบล็อกได้อยู่ ตรงนี้ครับ ลูกทองครับ เจาะเข้าไป สามร้อยเจ็ดสิบ ครับ ไม่หนีด้วยเมาส์ อย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับ แล้วเมาส์เพิ่งจะยิงแล้วก็อีกนัดหนึ่งครับ อืม เรื่อยๆครับ แบบนี้ครับ สามร้อยสิบห้า ครับ ยังไม่ทันไรโหลดเสร็จอีกนัดหนึ่งแล้วครับ เป็น สอง คิวไปแล้วครับ เก็บ สอง คิว ชิวๆไป แล้วก็บล็อก สองเจ็ดเจ็ด ครับ เข้าหัวแท็กไปอีก สามร้อยเจ็ดสิบ ครับ damage ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าได้เรื่อยๆเลยนะ damage นี่ใช้ได้นะ ไม่ได้สูงจัดนะ แต่ว่า สามร้อย ไปปลายนะ แจ๋วอยู่นะครับ น้องน็อตขึ้นมาส่องด้านบนครับ เห็นนู่นครับ ลีโอพาร์ดหนึ่งไกลๆครับ ล็อกเป้ายิงเข้าไปสามร้อยแปดสิบสอง ลีโอพาร์ดถึงกับเพนไม่อยู่แล้ว อ้าว เห็นครับ ยักษ์อีร้อย สามร้อยเจ็ดเข้าไปครับ นัดนี้เข้าน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ระยะมันไกลด้วย อีกสักทีหนึ่งเรียบร้อยครับ สามคิวครับ แทบจะเรียกได้ว่ายิงตลอดเวลาครับ อ่า ตรงกลางมีครับ ที ห้าเจ็ด Heavy หนึ่งนัดเข้าไปครับ สามร้อยเจ็ดสิบหก ครับ มา snap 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 อีกทีนึง เข้าแก้ม เล็งแก้ม สามร้อยหกสิบสาม มีคนยิงมาเป็น ลีโอพาร์ดหนึ่งนะฮะ แหมถอยสักนิดนึงครับ โดนเข้ามา สามร้อยเก้าสิบ กว่าครับ ตอนนี้ถ้าดูจากใน minimap นี่ทีมค่อนข้างจะได้เปรียบนะ โอบล้อมไว้หมดแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวาคุมไว้หมดแล้วนะ น้องน็อตอยู่ด้านบนครับ พยายามจะหาทางลง ลงตรงนี้เลยละกันนะ ไหลลงไปครับ ไหลลงไปครับแหมลื่นไหลเป็นสายน้ำ หาที่เล่นใหม่ครับ เพราะว่าเขาหนีไปหมดแล้ว อ้าว ทางขวามือมี Object สองหกหนึ่ง ไม่สนใจน้องน็อตบอกไม่สนใจครับ ยกให้ ไอ เอส เจ็ด ไปเลยครับ เดี๋ยวไปเอาข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้ามีอีกเยอะนะฮะ ตอนนี้ไล่ยิงหา damage กันแล้วนะครับ ซ้ายมือ last spot เป็นโปเกตโต้หกสิบห้านะครับ อยู่ในพุ่มอยู่หรือเปล่า หรือว่าไปแล้ว ยังอยู่ครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ โดนสวนมาปืนเหลืองครับ น้องน็อตถอยนิดนึงครับ ปืนเหลืองเป้ามันก็จะใหญ่ๆหน่อย แต่ว่ายังยิงได้อยู่ครับ ยังยิงโดนอยู่ครับ บกเรียบร้อยครับแหม่โปเกโต้โดน เอฟ วี สี่ศูนย์ห้า ทีมน้องน็อตเก็บไปครับ ทางขวามือครับ เอฟ วี สี่ศูนย์ห้า ของเขาครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ ปืนยังเหลืองอยู่ครับ แต่ยังใช้ได้งาน ใช้งานได้ดีอยู่นะ เออ คือต้อง ต้องรอนิดนึงครับ กำลัง cooldown ในกล่องซ่อมอยู่นะ แล้วตอนนี้ก็กล่องซ่อมใช้งานได้แล้วครับ น้องน็อตซ่อมปืนเรียบร้อยครับ ลุยต่อครับ เหลือ หนึ่งแปดสาม ทางขวามือครับ แล้วก็ทางซ้ายมี อี สี่ กับ เอส ที เวอร์ชันสองนะฮะ เอส ที เวอร์ชันสอง หลอยก็เลยครับ เข้าไปเอาเข้าไปที่ป้อมครับ เก็บไปเป็น สี่ คิวครับแหม่ แป๊บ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  ตอนนี้ยิงไป แปดพันสองร้อย แล้วนะฮะ ไวจริงๆนะ ยิงกันตลอดเวลาจริงๆ แล้วก็ อี สี่ ก็เรียบร้อยไปครับ น้องน็อตไม่ทันนะ สุดยอดครับ คันนี้มันสุดยอดจริงๆนะมาดูผลงานของน้องน็อตกันนะครับ ก็ เอ็ม แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เงินมาแสนสี่ครับ ประสบการณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่ ร้อยแปดสิบห้า พันธบัตร ยี่สิบห้า ใบนะครับ ได้เหรียญ Confederate แล้วก็ High Caliber นะครับ ยิงไปทั้งหมดนะ แปดพันสองร้อยหกสิบสี่ นะ สี่ คิวครับประสบการณ์ดิวหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับ ยิง ยี่สิบหก นัดเข้าเป้า ยี่สิบสี่ เจาะเกราะ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ stat สวยอยู่นะครับ damage รวม แปดพันสองร้อย มีบล็อก หนึ่งพันเก้าร้อย นะ แล้วก็มี assist อีก สี่ร้อยสามสิบห้า เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม สี่พันเก้าร้อย ค่ากระสุน ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่นสามพัน เหลือเงินมาใช้ หกหมื่นสามพัน นะ เพราะว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ และเกมนี้แบบ ยิงรัวๆมันๆแทบจะยิงตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับน้องน็อตชื่อในเกมชื่อนนศูนย์หนึ่ง Present นะครับ ก็เล่นได้มันดีนะ ดูรายชื่อที่เขายิงไป <laughs> ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ แล้วก็ดูนะ โดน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 คันนี้โดนไปห้านะครับโดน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  เพียบเพียบนะคือคันนี้แบบโหลดเร็วมากนะ ตั้งแต่อัปเดตมาครั้งนั้นนะ อัปเดตครั้งครั้งใหญ่ครั้งนั้นก็ มีการปรับเป็นระบบไฮดรอลิกที่มี มุมกดสูงขึ้นแต่ต้องรอนิดนึงอย่างที่ที่เห็นไปนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ